ขนาดแมวยังห่วงก้าง และคนอย่างพี่อ่ะ จะห่วงหนูบ้างไม่ได้หรอ
เหี้ยโคตรเศร้า
นี่ไงแซดเลยนะ
แซดเลยว่ะพี่
ที่เธอมองเราเป็นเพียงแค่ยอดหญ้า เพราะเธออาจจะยังไม่เคยเห็นท่าของเราที่มันยอดเยี่ยม
เย้
ใช่
อย่าพยายามกินเหล้าเพื่อลืมใครสักคน เพราะตอนที่เขาลืมเรา เหล้าสักแก้วเขาไม่ได้กิน
ฉันมันคนไม่ไหนที่ใจของเธอนั้นไม่ต้องการ
กินหมูย่างมากอ่ะจะติดมัน แต่เราแอบมากินกันน่ะรับรองจะติดใจ
ว้า
ของจริง
เจ็บสุด พี่กินมะม่วง
เวลาเห็นรูปตัวเองในอัลบั้มเก่าๆ เข้าใจผิดมาตลอด นึกว่ามันคือรูปถ่าย ที่ไหนได้ มันคือรูปหล่อ พอจะมีเข็มก็ได้ปะยืมมาเย็บใจเราหน่อยดิ
ทำไม
พอเห็นหน้าเธอทีไร มันบาดใจทุกที
กวนตีน
ของใครใครก็รัก ขนาดเธอไม่ใช่ของเราอะ คุยกันสักพักเรายังรักเลย
ขวัญใจเมียชาวบ้าน
กูก็ว่าอยู่ เขาเห็นตัวเองในรูปในกระจกทีไรทำไมท้องชอบร้องวะชอบหิวข้าว
ทำไมอ่ะ
โอ้ เรามันน่ากินนี่ว่ะเนี่ย หลายคนบอกว่าความหนาวทำให้คนมักเหงาเฮ้ย เราไม่ได้มักเหงาเรามักเธอ
เฮโด
เพราะบ้านเราติดถนนเกินไปใช่ปะ
บ้านเราติดถนนเกินไปทำไมอ่ะ
เธอถึงได้มองเห็นเราเป็นแค่ทางผ่าน
ทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้าง อย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรด
ถ้าเป็นปลาฉลาม พี่จะกินแค่หู แต่ถ้าเป็นหนู พี่จะกินทั้งตัวเลยนะจ๊ะ อย่าส่งยิ้มมาได้ปะ เพราะเราเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
ทำไมอ่ะ
มันได้แค่ภูมิต้านทาน มันไม่มีภูมิต้านเธอ
กูชอบอันนี้
อยากย้ายบ้านไปอยู่ท้ายซอย เพราะรู้สึกว่าตัวเองนี่หน้าซอยเกิน
หน้าซอยแกนะ
เวลาอกหักอ่ะ อย่าเล่นโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์ มันมีแต่โหมดถนอมสายตา มันไม่มีโหมดถนอมใจ ต่อไปนี้เราจะเลิกเชื่อ Google แล้วนะ
ทำไม
ตั้งแต่เรา search คำว่าน่ารัก แล้วมันไม่มีรูปแก คนที่เขากินเหล้าทุกวันน่ะอย่าเรียกเขาว่าขี้เหล้าเลยครับ เขาแค่ทำสงคราม ทำสงครามกับความเศร้า โดยมีเหล้าเป็นอาวุธ ทุกคนเชื่อเรื่องความรักทำให้คนตาบอดไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างจากโบราณโบราณ มันคือเรื่องจริงที่ผมประสบพบเจอมากับตัวเอง
ยังไงอ่ะ
ในวันลอยกระทงนี่แหละ ตอนนั้นผมอายุสิบเจ็ด ผมได้ไปลอยกระทงกับแฟน แล้วมีเกิดมีพายุฝนตกหนักมาก
อืม
ผมก็เลยต้องได้ไปหลบในกระท่อมปลายนากับแฟนสองคน
อืม
จนรุ่งสาง
อืม
พอเช้ามาเชื่อไหมครับ ผมตาบอดสนิท แต่ไม่ได้ตาบอดมองไม่เห็นนะครับ ตาบอดสี เพราะว่าเช้ามาผมเห็นอยู่สองสีก็คือ ฟ้าเหลือง ทุกคนเชื่อเรื่องความรักทำให้คนตา เราคงไม่เหมาะกับการอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะ เช่น ตอนนี้ห้องคนเดียวมาหาได้นะ
อุ้ย
สงสารป้ายบอกทางเนาะ
ทำไม
บอกให้คนนั้นไปทางโน้นทางนี้ แต่ตัวเองก็ยังอยู่ที่เดิม
ฉันก็รู้จะทำยังไงเธอคงไม่ย้อนมา
ความรักของมันไม่เที่ยง แต่ถ้าเรื่องบนเตียงถึงเที่ยงก็ได้
ก็มาดิครับ
ทางเข้าบ้านก็ยังเป็นทางลูกรัง
อืม
แต่เชื่อเถอะ อนาคตข้างหน้า มันจะเป็นทางลูกเรา คบกับเราอะไม่มีหรอกลับๆล่อๆ มีแต่จะพาไปล่อในที่ลับๆ จริงๆเราก็ชอบดูหนังอยู่เนาะ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีหรอกเรื่องของเราอะ
ฉันมันคนไม่เอาไหนที่ใจของเธอนั้นไม่ต้องการ
อันนี้คนหรือวิตามินเออะ ทำไมยิ่งดูยิ่งดีต่อสายตา
โอ้แม่น้องสาวเจ้าผู้งามผู้ตะวันอยากได้จอม
หน้าหนาวแล้วอะ ถ้ายังหาลิฟต์ไม่เจอ ก็ให้มาหาเรา เพราะเราก็มันเหมือนกัน
อันนี้ชอบ
หน้าใสต้องยกให้เซรั่ม แต่ถ้าเรื่องหน้าซ้ำต้องยกให้เรานะ ถ้าเบื่ออายุน้อยร้อยล้านอ่ะ ก็มาลองอายุมากร้อยท่าก็ได้นะ เป็นคนที่ชอบกินผักนะ แต่ผักที่ชอบที่สุดก็คือ ผักทะลงบนเตียง ได้ข่าวทางนั้นแอบแซบอ่ะ เฮ้ย ทางนี้ไม่ต้องแอบก็แซบนะ นี่ก็หน้าหนาวแล้วนะ ไม่ต้องไปหรอกเขาค้ออะ แค่เขาไม่สนใจก็หนาวนะ
ว่าเธอสวย
ถ้าสมมติว่าพี่เป็นเสือ เหยื่อของพี่ก็ต้องเป็นเนื้อ แต่ตอนนี้พี่เป็นแมว เหยื่อของพี่ก็ต้องเป็นหนูแล้วล่ะ
หรือว่าเจ้าเป็น
เธอไม่ใช่ขอนแก่น เธอไม่ใช่ภูเก็ต เธอไม่ใช่กระบี่
อ่า
แต่เธอใช่เลย
ไอ้เหี้ยโคตรฉีก
คนที่บอกว่าของเราก็คือหัวใจ สามารถขายได้ในราคา เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ก็เสือกให้คนหนึ่งไปฟรี น้องนุ่งพี่ไม่ยุ่งแน่ แต่ถ้าน้องแก้พี่ไม่แน่ใจ เธอเบื่อข้าวมันไก่ เบื่อข้าวผัดไข่ เบื่อข้าวขาหมู
อ่า
ก็ลองเปลี่ยนข้าวมาอยู่ในใจเราก็ได้นะ ความรักไม่ใช่ความสุข
เออ
แต่ถ้าผ้าเธอหลุด ความสุขของจริง
Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah, who gon' pull up?
ความรู้สึกของเราก็เหมือนมะม่วงแหละ อย่างน้อย ช่วงเวลาหนึ่งมันก็เคยมีความสุข
ให้บอกกับเขาไปว่าไอ้ตายจากใจ
ที่เราอ้วนเป็นเพราะเรากินเยอะ
อืม
ที่เรากินเยอะ เพราะเราซ้อมให้กินเธอไง มีใครซ่อมเรือเป็นบ้าง พอดีไม่อยากอยู่ลำพัง มีใครซ่อมเรือเป็นบ้าง